สวัสดีครับ วันนี้พอดีมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้มือถือสมาร์ทโฟน และการติดตามมือถือของคุณ ถ้าคุณทำหายคุณจะตามมันได้ยังไงฮะ พอดีเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ก็ได้เจอกับเหตุการณ์ คนทำมือถือหายที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมอยู่ที่ห้างแห่งนั้นพอดี ได้สอบถามเขาก็บอกว่าเขาอยากดูกล้องวงจรปิดในห้าง ว่าใครมาเอามือถือเขาไปอะไรหรือเปล่ายังไงนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นผมว่าเออโอเคเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็เลยบอกเขาเดี๋ยวไปดูด้วยกัน ซึ่งระหว่างที่ไปถึงแล้วแล้วดูกล้องวงจรปิดผมก็ถามเขาว่ามือถือคุณเนี่ยรุ่นอะไรครับ พอนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยมือถือรุ่นใหม่ๆสมัยเนี้ยมันเป็นสมาร์ทโฟน แล้วมันสามารถเช็คได้ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเครื่องของคุณมีอินเทอร์เน็ต และมีรหัส Account ของคุณเอาไว้นะครับ ซึ่งถามเขาปรากฏว่าเครื่องที่เขาใช้คือ Samsung Grand Pan นะครับ เป็นระบบบริการ Android มีการเปิดโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบ Unlimited นะครับ แล้วรหัสในการโหลดโปรแกรมนะครับ ในการเช็คอีเมลของเครื่องนั้นนะครับ เป็นรหัสที่เขาตั้งไว้เอง ซึ่งพอผมฟังงี้ปุ๊บ อย่างนี้เช็คได้ ผมเลยบอกเขาว่า ผมรบกวนขอรหัสของคุณได้ไหม ให้คุณกดเข้าในเครื่องของผม ซึ่งผมก็ใช้สมาร์ทโฟนอยู่ก็เลยเปิดหน้าหน้าของอินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บกดเข้าของเขาเป็นระบบ Android นะครับ ผมก็ใช้ทำการเช็คด้วย Android Device Manager นะครับ search ใน Google เลยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ iPhone เนี่ย เราจะไม่มีแอปตัวนี้นะครับ เราต้องเปิดจากหน้า Google แล้วเรา search เข้าไป มันก็จะขึ้นมาเลย แล้วก็ให้ใส่ username และ password นะครับ ก็จะสามารถเช็คได้ทันทีว่าเครื่องเราอยู่ที่ไหน ส่วนถ้าเครื่องของคุณหรือคนใกล้ๆตัวคุณมีเครื่อง Android อยู่นะครับ แนะนำให้โหลดแอปติดเครื่องเอาไว้นะครับ ใน Play Store ชื่อว่า Android Device Manager และการใช้เหมือนกันครับ เมื่อกดเข้าแอปปุ๊บ ให้กดรหัส username และ password เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ฟังก์ชัน ของแอปในตัวของเครื่อง Android นะครับ นี่นะครับ Android Device Manager นะครับ เมื่อเปิดดูหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือจะมี username password ให้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่ได้ทันทีนะครับ นี่คือ Android Device Manager ในในแอปของ Play Store นะครับ ส่วน iPhone ก็เนี่ยฮะ กดพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ พอดีอันนี้ผมเนี่ยครับ กดพิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่า Android Device Manager นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยชัดแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ทีหลังนะครับ Android Device Manager แล้วก็กดเข้าไปเหมือนกันใส่ username password ส่วน iPhone ถ้าหายทำไงนะครับ เหมือนกัน iPhone เนี่ย เราก็ต้องลงโปรแกรมไฟล์ iPhone เอาไว้นะครับ ซึ่งลงไว้ในทั้งเครื่องของเราหรือเครื่องของเพื่อน หรือเครื่องของคนที่รู้จักได้ ถ้าไม่ได้ก็เข้าหน้าอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน เข้าไปเขียนว่าไฟล์ iPhone คุณก็จะเจอเลยนะครับ ใส่ username password ก็จะเจอ ฟังก์ชันการใช้งานของแอปตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันทั้ง iPhone และ Android นะครับ คือจะมีการบังคับให้เครื่องส่งเสียงนะครับ สอง ล็อกเครื่องนะครับ ให้เขาไม่สามารถเข้าเครื่องได้ในกรณีที่คุณไม่ได้ล็อกเอาไว้นะครับ สาม ลบนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดของคุณทั้งในตัวเครื่องและในการ์ดนะครับ ซึ่งเขาอาจจะกู้คืนได้ภายหลังแต่ส่วนใหญ่ข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะถูกลบไปหมดแล้ว ข้อมูลสำคัญสำคัญที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะได้เครื่องนี้คืนแล้วเนี่ย คุณรีบลบไปก่อนเลยนะครับ ป้องกันถ้าข้อมูลของคุณสำคัญกว่าเครื่องของคุณนะครับ มันก็จะลบหมดเลย การทำให้ส่งเสียงนะครับ ฟังก์ชันของมันก็คือใช้ในเพื่อถ้าสมมติคุณมือถือคุณเพิ่งหายในห้องห้องนี้แหละ ห้องเรียน ห้องทำงาน แล้วคนยังไม่ได้ออกไปจากห้องนั้น เฮ้ย สงสัยว่าน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ ใครซ่อนไว้ตรงไหน คุณกดทำให้ส่งเสียงนะครับ ไม่ว่าเขาจะเปิดเสียงหรือปิดเสียง ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะบังคับให้ส่งเสียงดังขึ้นมาทันทีเนี่ยครับ อันนี้ผมเครื่องนี้เป็นเครื่อง iPhone เครื่องนี้เป็นเครื่อง Android ผมจะลองสั่งให้เครื่องนี้ส่งเสียงครับ เมื่อกี้ผมปิดเสียงเครื่องนี้เอาไว้นะครับ ผมเอาถือไว้ เอาละ เอ้ย เครื่องอยู่ไหนนะ ลองกดดูนะฮะ ผมลองกดทำให้ส่งเสียง มันจะขึ้นเตือนว่าทำให้อุปกรณ์ส่งเสียงไหม โอเค ทำให้ส่งเสียง อ่า ดังแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ทำให้เห็นปุ๊บ อ้าว ไอ้เครื่องอยู่ตรงนี้นี่นะ อ้าว มาซ่อนนี่เอง เจอแล้วนะครับ คนร้ายนะครับ เขาก็ต้องรีบปิด ปิดเสียง แต่ว่าเราก็สั่งใหม่ได้นะครับ ให้มันดัง เสร็จเราไม่มีข้ออ้างนะครับ เหมือนกัน ใช้เหมือนกันทั้งสองอย่าง ฟังก์ชันล็อกก็คือล็อกเอาไว้นะครับ คือเราอาจจะไม่ได้ตั้ง passcode เอาไว้แต่แรกนะครับ ลบก็คืออย่างที่บอกว่าลบข้อมูลทั้งหมดของคุณ ถ้าข้อมูลของคุณสำคัญแล้วคุณคิดว่าเครื่องน่าจะได้คืนยาก ไม่ได้ทันคืนทันที ผมว่าแนะนำให้ลบไปเลยครับ อย่างน้อยก็สบายใจเรื่องข้อมูลของเรานะครับ แต่ถ้าไม่มีข้อมูลก็ไม่ต้องลบนะครับ เนี่ยครับ ก็สรุปนะครับ เนี่ยฟังก์ชันตัวนี้มันดีมาก มันทำให้คุณได้มือถือคืน ผม ในกรณีที่บอกว่ามีคนทำหายที่ห้างเนี่ย ผมบอกเขาปุ๊บ พอเจอปุ๊บ ผมขอเช็คให้เขากดปุ๊บ เจอเลยว่าเครื่องอยู่ที่ไหน สรุปว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้ทำหายที่ห้าง เขาน่าจะทำตกไว้ในระหว่างในระหว่างการเดินทางกลับบ้านเขา ซึ่งมือถือเนี่ยไปขึ้นอยู่ริมถนนนะครับ ที่เขาทางผ่านกลับบ้านเขานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีคนไปเจอเครื่องเขาแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องไม่เป็น แล้วปรากฏว่าเขาคงดูข่าวว่ามันสามารถตามได้ เพราะมันตามได้จริงๆ ก็ไปถึงที่เลยครับ วางไว้อยู่ริมฟุตบาท ซึ่งริมข้างในนะครับ ไม่ใช่ริมถนน ริมฟุตบาท ต้องมีคนถือมาวางไว้แน่ๆเลยนะครับ ซึ่งตรงแถวนั้นก็ใกล้สถานีตำรวจ เขาไม่กล้าไปคืนที่สถานีตำรวจ แสดงว่าจริงๆเขาก็อยากเอาไป แต่ปรากฏว่าเขาเอาไปไม่ได้ แล้วมีการส่งฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปเรื่อยๆ ทำให้ส่งเสียง ทำให้ส่งเสียง เขาคงตกใจว่า เฮ้ย เครื่องมันดังเว้ย ปิดก็ปิดไม่เป็นนะครับ เลยเอาไปวางทิ้งไว้ดีกว่า ปรากฏสุดท้ายเขาได้คืน ผู้เสียหายเขาก็ดีใจที่ได้คืน ก็ขอบคุณ ผมบอกไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้ว ที่จะบริการคุณ ก็เรื่องนี้นะครับ อย่างน้อยคุณต้องหนึ่งรหัสของ Android หรือรหัสของ iOS คุณต้องตั้งเอง แล้วต้องเป็นรหัสของคุณเอง บางคนซื้อมาเสร็จเอาให้ร้านทำให้ เมื่อมือถือหายบอกจำไม่ได้ต้องไปถามร้าน มันไม่ทันการนะครับ สอง อินเทอร์เน็ตเปิดไว้เถอะครับ โปรโมชั่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวนี้มันเดือนละ ร้อยถึงสองร้อย บาท ก็มีแล้ว unlimit ความเร็วไม่ต้องเยอะ แต่อย่างน้อยมันปลอดภัยกับเครื่องของคุณ มันสามารถตามได้ง่ายนะครับ ก็อย่างที่สามก็คือตั้งล็อกหน้าจอเอาไว้ทุกครั้งที่ปิดเปิดต้องรหัส passcode รหัสสี่ตัว หรือว่าการลากเส้นนะครับ ตรงนี้มีไว้อุ่นใจคนร้ายเอาไปไม่สามารถปิดโปรแกรมตัวนี้ได้ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรได้ ทำได้แค่เปิดเครื่องกับปิดเครื่อง ซึ่งบางคนร้ายบางคนเขาไม่รู้วิธีปิดเครื่องนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆมันปิดยาก ก็นั่นแหละครับสำคัญ สาม อย่างที่อยากให้ทำนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้ มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้นะครับ เมื่อคุณทำมือถือหายหรือเมื่อมีคนขโมยมือถือคุณไป คุณมีสิทธิ์ที่จะได้คืนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกันเลยครับ นะครับ ก็ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ใน Google มีเยอะ ไฟล์ iPhone อ่า Android Device Manager ลองดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการตามหามือถือที่หายอ่ะ มัน มันสามารถทำได้ด้วยตนเองซะส่วนใหญ่นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ฟังกันมา ถ้ามีข้อมูลอะไรที่มันผิดพลาดไป หรือบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับ สวัสดีครับ